สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับเพื่อนๆนะครับทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางสี่ฮานอยนะครับก็ทำเป็นแยกนอยให้นะครับก็จะเป็นนอยกาชาด ฮานอยพิเศษฮานอยปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับ ของเรานะครับเมื่อวานนี้ก็มาสองหลุดสองนะครับพี่ๆ ฮานอยกาชาดผมให้สามกับเจ็ดผลที่ออกสี่ แปด เจ็ด สี่ สอง สามไม่มานะครับพี่ๆท่านใดเอาเจ็ดไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่เจ็ด แปด แปด เจ็ดเน้นๆนะครับ ฮานอยพิเศษให้ศูนย์กับสี่ผลที่ออกศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สอง สี่ไม่มาใครเอาศูนย์ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ศูนย์ สองตรงๆนะครับ ก็ มาในตัวเจาะเนาะก็ยินดีด้วยนะครับ ส่วน อีกหน้านะครับผมให้สามกับสองผลที่ออกศูนย์ เจ็ด เก้ากับหก หกนะครับรอบนี้หลุดไปนะครับพี่ๆ หลักเก้าเนี่ยผมให้สาม เก้าเนาะสอง เก้าเข้ามาเจ็ด เก้า ฮานอย วี ไอ พี ให้สามกับเก้าผลที่ออกสาม ศูนย์ หนึ่งกับหนึ่ง แปดนะครับ รอบนี้ไม่มานะครับหลุดไปนะครับอย่างที่ผมพูดไว้ในคลิปเนาะไอ้ในหัวข้อคลิปว่า หลุด นะครับหลุดหลุดสองมาสองนะครับพี่ๆส่วนแนวทางวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับขอฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกทุกท่านแนวทางตัวเลขนะครับผมทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ เด็กต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับพี่ๆ ฮานอยกาชาดผมได้เลขสองกับเลขหก สายรูด ให้ไปที่เลขสอง สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า หก สี่ หก เจ็ด หก แปด สามตัวนะครับผมหก สอง เจ็ด นะครับ ส่วนนะครับผมฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษได้เลขพี่น้องนะครับผมก็คือเลขห้ากับเลขสี่นะครับ สายรูดให้ไปที่เลขสี่ สี่ ศูนย์ สี่ สาม สี่ หก ห้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า หก สามตัวให้ไปที่สาม สาม สี่ ศูนย์นะครับผม อืมเป็นห้าสี่ศูนย์นะครับพี่ๆผมไปเขียนห้า สามสี่ศูนย์เนาะ หรือว่าจะมานะครับพี่ๆอืมไม่เป็นไร นะครับท่านใดที่ชอบเนาะ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมฮานอยกาชาดกับฮานอยพิเศษนะครับท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม อีกหน้านะครับผมก็จะเป็นฮานอยปกติกับ วี ไอ พี ปกติผมได้เลขหกกับเลขสองนะครับสายรูด ให้ไปที่เลขสอง หกสอง หกสามหกสี่ เดี๋ยวนะครับพี่พี่ อืมนะครับเดี๋ยว เลขแปดนะครับพี่พี่ไม่ใช่สองนะครับผมดูผิดนะครับผมขอโทษด้วยนะครับพี่พี่ อันนี้เป็นเลขแปด นะครับเป็นเลขแปดนะครับแปดสอง แปดสาม แปดสี่ สามตัวให้ไปที่ หกสองแปดนะครับ นะครับผม ส่วนฮานอย วี ไอ พี วี ไอ พี ผมให้ไปที่เลขศูนย์กับเลขหก สายรูดให้ไปที่เลขหก หกหนึ่ง หกเจ็ด หกแปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด สามตัว ศูนย์หกแปดนะครับ นะครับผมแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับสี่ฮานอยเนาะชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยเอาไปเสี่ยงโชคนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับสามารถไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเข้าไปทักทายสอบถามกันได้นะครับพี่ๆคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ